เก้า เก้า สอง ศูนย์ เนาะผลออกเป็นสองศูนย์เก้านะฮะมาดูใน สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะสำหรับในสูตรที่ลงงวดแรกนะฮะลงงวดแรกก็เข้าเลยนะไม่รู้ว่าลงงวดที่สองจะเข้าไหมเป็นสูตรตรงๆนะฮะเป็นสูตรตรงๆสามตัวบนตรงๆนะฮะก็สถิติย้อนหลังไปนี่สามงวดติดนะครับเนาะอ่ะย้อนหลังมันก็แม่นอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าลงจริงๆเนี่ยนะครับมันจะแม่นไหมแต่พอลงจริงๆปุ๊บฟุกเข้าเฉยเลยนะครับเนาะ <laughs> อ่ะนั่นแหละผมว่าว่าดัดไปมันไม่เข้าหรอกนะครับเนาะเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีสูตรใหม่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมีสูตรใหม่ลองลองมาเปรียบเทียบกันนะครับเนาะอ่ะลงงวดแรกนะฮะสำหรับในผลที่ออกเลยนะฮะผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่สอง สองศูนย์เก้านะครับ ก็เป็นสูตรตรงๆนะนะฮะล่าสุดมาไม่ตรงนะครับก็ เป็นสองนะสองอ่ะเก้านะเก้าสอง ศูนย์นะครับก็ถือว่าหลักหลักหลักหน่วยยังมาเก้าอยู่เนาะ นะครับอืมนั่นแหละนะครับก็นะครับมาไม่ได้มาตรงๆนะครับเนาะอ่ะใครถูกบ้างนะฮะขอคนละหนึ่งคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะเดี๋ยว มีสูตรใหม่นะครับนี่แหละสูตรใหม่ลงงวดแรกนะฮะเนาะอ่าเข้าเลยนะฮะลงงวดที่สองนะฮะจะเข้าไหมมาดูกันนะครับเนาะอ่ะมาทบทวนแล้วกันนะเผื่อท่านไหนเข้ามาดูใหม่นะว่างวดที่แล้วนะฮะสูตรเป็นยังไงนะครับเข้าจริงหรือเปล่าให้ก่อนหวยออกหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็นในที่ในศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม นะครับแล้วก็ สอง หนึ่งนะ ก็สูตรหวยเนาะอืมสูตรหวยไม่เข้าไม่หลุดนะฮะ ก็หรือใครเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนนี่ก็รอชุดสรุปแล้วกันนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม สอง หนึ่ง อ่านี่มาดูในหลักร้อยนะครับหลักร้อยเราจะนำในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สองแล้วก็หลักพันคูณสามนะครับหลักร้อยก็จะคูณด้วยเลขคงที่สอง หน่วยบนนะฮะคูณห้าแล้วก็หน่วยล่างคูณด้วยเก้า นะครับเก้า สองเป็นสิบแปดนะครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด แปด สองเป็นสิบหก สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับหนึ่ง เก้าได้เก้าเนาะก็จับบวกกันเอาง่ายๆเลยก็หนึ่งบวกกับเก้าเป็นศูนย์นะฮะก็แปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกับห้าเป็นเก้านะครับหลักร้อยจะลดแต้มเนาะเก้าลดไปเป็นแปด ส่วนในหลักสิบนะฮะก็นำหลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักหน่วยบน คูณเก้าเนาะ แล้วก็สิบล่างคูณห้าหน่วยล่างคูณแปด กับเก้า สองเป็นสิบแปด สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ด สอง ห้าเป็นสิบนะฮะหนึ่ง แปดได้แปด จะบวกกันนะครับก็แปดบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบห้า ห้าบวกกับแปด เป็นสิบสามนะครับศูนย์บอกลดแต้มจากสามก็จะได้สอง ร้อยก็ลดนะฮะสิบก็ลดแต้มนะครับส่วนในหลักหน่วยก็ลดแต้มเหมือนกันนะครับหลักหน่วยเรานำในหลักหมื่นนะฮะคูณด้วยเลขคงที่สอง กับเก้าเนาะหลักพันคูณสาม นะครับแล้วก็หลักหน่วยบนคูณห้าอ่าหน่วยล่างคูณห้าเหมือนกันนะครับเก้า สองเป็นสิบแปด เก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ดนะครับเจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับหนึ่ง ห้าได้ ห้านะครับอ่าแปดบวกกันกับหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์อันนี้ก็จะเป็นในที่ห้าบวกห้าเป็นสิบอ่ะเป็นศูนย์อ่ะลดแต้มไปเป็นเก้านะลดเหมือนกัน นั่นแหละนะครับเนาะส่วนผลที่ออกเลยนะฮะผลที่ออกก็จะออกไปนะครับในที่ เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้านะครับแล้วก็ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่งมาอีกแล้วเนาะเออนะฮะอ่ะนั่นแหละก็มานะครับสูตรคำนวณได้เก้า เก้า สอง ศูนย์เนาะผลออกเป็นสองศูนย์เก้านะฮะมาดูในล่าสุดนะว่าจะเข้าอีกไหมนะครับเนาะอ่ะหาในหลักร้อยนะครับเราจะนำในหลักหมื่น คูณด้วย สองพัน คูณด้วยสามร้อย คูณด้วยสองนะแล้วหน่วยบนคูณด้วยห้าหน่วยล่างคูณด้วยเลขคูณที่เก้า นะครับสาม สองเป็นหกนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะสอง สองเป็นสี่ นะครับเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หนึ่ง เก้าได้เก้านะครับ หกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์นะห้าบวกกันกับเก้าเป็นสี่นะครับลดแต้มไปก็จะเป็นสาม สี่กับสามนะฮะในที่ในหลัก หน่วยอ่ะหลักหลักร้อยสิเออมันหลักหน่วยซะแล้วนะฮะ <laughs> ก็งวดที่แล้วไปหลักหน่วยเนาะเก้านะครับเนาะเออหรือเอาตรงนี้เป็นหลักหน่วยอ่ะส่วนในหลักสิบนะฮะหลักหมื่นคูณสอง นะครับหน่วยบนคูณเก้า สิบล่างคูณห้าแล้วก็หน่วยล่างคูณแปด สาม สองเป็นหกนะครับเก้า เก้า แปด สิบเอ็ด ห้า ห้าเป็นสามห้านะครับหนึ่ง แปดได้แปดนะฮะ จะบวกกันนะครับหนึ่งบวกกันกับหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับห้าเป็นสิบสอง สองบวกกับแปดเป็นศูนย์ ลดแต้มไปก็จะได้เก้าส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็นำหลักหมื่นนะฮะคูณสองกับเก้าเนาะหลักพัน หน่วยบนแล้วก็หน่วยล่างนะครับสาม สองเป็นหก สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์เนาะเก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า หนึ่ง ห้าได้ห้า จับห้าบวกห้าเป็นสิบ อ่าหกบวกกันกับเจ็ดเป็นสิบสามเนาะลดแต้มไปเป็นสอง และแล้วนะฮะล่าสุดสูตรนี้นะครับจับสามตัวก็จะได้นะครับในที่ จับสามตัวเป็นสี่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สอง แล้วก็สี่ สี่เก้าสามสี่ เก้าสอง หลักร้อยเป็นสามสาม สามศูนย์สาม สามศูนย์สองสาม เก้า สาม สามเก้า สองอ่ะนี่แหละล่าสุดนะฮะ สวยสวยสวยเลขสวยนะฮะ นะงวดที่แล้วก็เลขสวยนะฮะสูตรคำนวณได้ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะลงงวดที่สองนะลงงวดที่สองจะมาไหมนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบเจ็ดนะครับมกราคมนะก็เราลองนำไปลุ้นด้วยกันนะครับเนาะโอกาสเข้ามันก็มีน้อยนะฮะเดี๋ยวมีสูตรใหม่มาให้ดูอีกเหมือนเดิมนะสูตรใหม่ก็นะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะอ่ะคนจะถูกนะซื้อตัวไหนก็ถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับเนาะนี่แหละสถิตินะครับสำหรับในสูตรนี้นะ ก็มาตรง แล้วก็ล่าสุดมาในตัวกลับนะครับเดี๋ยวมีสูตรใหม่เนาะหรือถ้าไหนเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเอาในเลขไหนนี่ก็รอในชุดสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะอืมเสียดายนะสองเก้าเนี่ยผม เน้นบนนะแต่มันไปออกนะครับมันแยกมันมีศูนย์มากั้นกลางนะฮะระหว่างสองกับเก้าเนาะเออนี่นี่นะให้ไปล่างนะฮะไปออกบนนะศูนย์เก้าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับใครได้บ้างนะฮะห้าหนึ่งนี่เน้นเน้นล่างคู่เดียวเลยนะครับเนาะไม่ถูกไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะเนาะ <laughs> เออให้ขนาดนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวงวดถัดไปก็รออีกด้วยกันนะก็ถือว่าเข้ามาสองงวดติดๆแล้วนะช่วงหลังๆนี้ครั้งก่อนนี่หกสามนะแต่ไม่ได้เป็นตัวเน้นนะครับแต่แต่ก็เน้นให้ได้บนนะครับล่าสุดห้าอ่ะเข้าตัววิ่งแล้วก็อ่ะบนให้สองนะไปหลักร้อย นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะก็สูตรหวยวันพฤหัสนะก็โอเคอยู่นะครับเนาะอืมก็มีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็ในงวดถัดไปหวยออกวันศุกร์นะก็เดี๋ยวมาติดตามดูว่าหวยวันศุกร์เนี่ยนะครับจะเป็นยังไงจะออกได้เลขไหนนะก็เราติดตามนะสำหรับในปกสลาก ในปกสลากเดี๋ยวต้องไปดูไปส่องดูก่อนนะว่าผมนะครับส่องถูกไหมในงวดนี้นะครับเนาะน่าน่าจะส่องถูกเนาะในปกสลากนะเออจำได้จำได้นะ เนี่ยบางทีตัวเลขก็อยู่หน้าปกนั่นแหละนะครับ ผมว่าในงวดล่าสุดเนี่ยปกสลากน่าจะเป็นในปกชุมชนหรือเปล่านะครับเนาะเพราะว่ามันข้ามมาอีกปีหนึ่งแล้วนะครับเนาะอืมน่าน่าจะเป็นปกชุมชนนะส่วนในปก ปกสลากที่สองเนี่ย จำได้อยู่เนาะ นี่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  นี่ห้าหนึ่งนะครับนี่สองปกนี่
ห้าหนึ่งนะครับ
นี่นะสองปกก็ถูกกันอีกแล้วนะครับสองปก
ถูกใจ นำไปซื้อ ถ้าชอบเลขนี้นำ
งวดก่อนก็เข้าสามตัวเนาะสองปกนะฮะ ไม่แม่นเขาบนล่างดินะครับสองปกนี่ <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกเนาะก็มีเก้าอยู่เนาะสองปกนี่มีเก้ามีสองอยู่เนาะ แต่ไม่ได้จับศูนย์ให้นะครับ อ่านี่ตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวรอคลิปถัดไปแล้วกันสองปกสลากนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์นะฮะอย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครที่โชคดีถูกหวยก็ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันว่าอย่างน้อยๆที่ผมทำไปเนี่ยยังมีคนถูกมีคนโชคดีกันอยู่นะจะได้มีกำลังใจในการไปคิดสูตรหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ